เฮ้ยแต่เยอะนะเว้ยว่ามีโอกาส
เอาให้แกดูว่า
เมื่อไหร่พี่เอ็มมาเอาให้ดูดิ
เฮ้ยไอบิวองค์นี้แท้ พ่อปล่อยเหรอวะ
อย่างวิกฤตพระแท้ช่วยคุณได้ใช่ไหม
ใช่ ใครจะรู้ว่ามีของดีอยู่ในบ้าน
เอางี้ดีกว่ากองเนี่ยพี่ให้มึงล้านหนึ่งจบเลย เอาไหม
ในองค์ไหนของมือพี่ผมว่าหลักล้าน ขอดูดิ เนี่ยนะ เนี่ยอะไร
พระเบาหวานพระเบาหวาน
พี่ทอย เบาหวานหลังอาหาร เยี่ยเยอะอ่ะ ไอ้มึงตีราคาไว้เท่าไหร่วะถ้าพี่มึงคิดว่าพี่เอ็มจะให้เท่าไหร่
ไม่รู้ว่ะ พี่เอ็มอาจจะแบบอ่ะคนนี้1,000
มึงไม่ต้องเอากลับบ้านเลย
ไอ้1,000ไม่ได้ค่าพานะค่ากล่อง
มึงย้ายเขาเช่าปะหรือว่าแค่เอามาตรวจ
อาจจะแบบให้ดูเฉยว่าแบบ
ถ้าเขาบอกให้ล้าน
โอ้ยอย่าเกินเลยสัตว์ล้านหนึ่ง
ถ้าให้ล้านหนึ่งอ่ะมึงเอาปะ
รอเฮียอะไรกูไปแต่แสนแรก
เฮ้ยแต่เยอะนะเว้ยว่ามีโอกาสอยู่
ล้านหนึ่งเพราะว่ามันไม่ถึงหรอก
แต่ว่ามีสิทธิ์ เฮ้ยอันนี้เก่าอ่ะ
อะไร
เนี่ย
เอาให้แกดูว่า
นี่พี่เอ็มมาเอาให้ดูดิ
อารมณ์ตอนนี้เลยเหรอ
เขาน่าจะว่างอยู่
เขาน่าจะว่างอยู่หรอกว่าเขาขึ้นมาดูงานแต่ไม่รู้ว่าเขาติดลูกค้าเปล่าเป็นกูนะถ้ารู้ว่าได้ล้านนึงนะ วันเนี้ย กูออกเลย จริงหมดกล่องนี้นะกูออกเลย เนี่ยมึงก็รีบเอาไปให้เขาไปดูดิ
ตอนนี้นะ ลงเลย รอผมกันนะมั้งรอแป๊บนึงเดี๋ยวให้ลงไป
อย่าลืมท่านรวยแล้วอย่าลืมกู เดี๋ยวเข้าห้องน้ำลงข้างล่างหน่อย เดี๋ยวเราจะลงไปหาพี่เอ็มกันแล้วก็ หลอกมานะครับว่า พระเนี่ยมีมูลค่าเปล่าเดี๋ยวดูก่อนว่าพี่เอ็มจะเล่นด้วยหรือเปล่าครับนะ ลงมาทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องพี่เอ็มนะครับไม่รู้ว่าพี่เอ็มจะเล่นด้วยหรือเปล่ามาดูครับ เฮ้ยพี่เอ็มสวัสดีครับ เฮ้ยพี่ขอคุยด้วยหน่อยมีคอนเทนต์ แกล้งคนหน่อยพี่ ใช่พี่
เหี้ย ถ่ายทำไมอ่ะ มึงแกล้งใคร
แก้วิวพี่ผมเห็นมันเอากล่องพระมากล่องใหญ่เลยเมื่อเช้า ก็ว่าจะทำคอนเทนต์แบบแกล้งอะพี่เห็นบอก พระมูลค่าหลักล้าน ผมก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยมันล้านจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะเอาให้พี่เช็ค
จะให้พี่เช็ค
ใช่
แล้วยังไงต่อ
ผมก็เลยคุยว่าเดี๋ยววางแผนอะจะแกล้งมัน โดยให้มันอะเอาพระมาให้พี่ตรวจแล้วพี่ก็แกล้งๆอะบอกว่าเฮ้ยพระมีมูลค่าสูงอะไรเนี่ยพี่
ให้พี่บอกเป็นพระแท้
ใช่พี่แต่ผมไม่รู้ไงว่าพระที่มันเอามาของจริงหรือเปล่าแกล้งๆก็ได้พี่
แล้วพี่ต้องเช่าไหมอ่ะ ยังไงแกล้ง
หยอกหยอกหยอกแกล้งๆหยอกหยอกแบบเช่าเช่าไปอะ
สรุปเลย จะแกล้งไอ้บิวใช่ไหม
ใช่พี่
แต่ถ้าเดี๋ยวมันรู้มาพวกมึงรับผิดชอบนะเว้ยเอารับผิดชอบร่วมกันนะเอาพี่บอกก่อนนะ
อ่าโอเคพี่
แล้วเดี๋ยวไม่ใช่มันมาโกรธพี่ไม่เอานะเว้ยแล้วแม่งเพิ่งมาทำงานด้วยเดี๋ยวแม่งออกเลยทำไงอ่ะ
เดี๋ยวตั้งกล้องไว้
โอเคโอเคตั้ง
โอเคพี่
ฮะ
พี่ต้องซ่อนไมค์
ซ่อนใหม่
อ๋อ
เออพี่ซ่อนไมค์ก่อน
โอเค
ซ่อนไมค์ไปด้วยพี่เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้พี่
พี่ซ่อนไมค์ก่อนเดี๋ยวเขาเห็น เออติดกับสร้อยพี่เออโอเค
โอเคโอเค ไม่เห็นนะ
เออลองเข้าไปดิ
ได้
ไม่เห็นพี่พอได้อยู่พี่
ไม่เห็นพี่โทรมันลงมาบอกว่าเฮ้ยเห็นบอกว่าเอากล่องผ้ามาเหรออะไรเนี่ยพี่บอกว่าผมน่ะมาบอกพี่บอกเลยพี่ว่าผมมาบอกพี่ว่าเอาพระมาให้มันดูเฮ้ยเอาพระมาให้พี่เอ็มดู
อ๋อคือพี่โทรบอกว่าบิวได้เห็นไอ้รักบอกว่าเองเอาพระมานี่หว่าจะไม่ให้พี่เช็คหรือเปล่า
เออ ใช่พี่
เอามาดูไหม
ใช่
แล้วมันก็ลงมา
ใช่พี่
แล้วไงต่อ
แล้วก็พี่ก็ตามแผนเลยพี่เช็คพระแล้วก็แกล้งมันว่าพระเนี่ยหลักล้าน
บอกหลักล้านเลยเหรอไอ้เหี้ยมันเอาจริงทำไงอ่ะ
หลักล้านเลยพี่ ก็พูดบอกผมว่าหลักล้าน
ต้องเฉลยข้างบนด้วยเหรอวะเหมือนแบบ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาตังค์มาให้นะ
เออ
ก็ตั้งกล้องไว้ข้าง
เหรอ
ใช่พี่
บนว่าบิวเอ้ยบิวคุยเอ้ยเฮียได้เป็นล้านเลยว่ะนู่นนี่นั่นแล้วพี่เอ็มก็ค่อยเข้าไปตอนหลังว่า บิว ปลอมเก๊ว่ะ
ไม่โกรธนะ
เออไม่โกงเล่นได้
เล่นได้นะไม่รู้เพื่อนมึงนะรักมึงรับผิดชอบนะ
เออผมรับผิดชอบ <laughs> รับผิดชอบเอง
เอาไว้ใจแกล้งคนด้วยวันนี้ว่างๆด้วย คือเดี๋ยวบอกก่อน ไอ้น้องบิวเนี่ยเป็นน้องที่เพิ่งมาทำงานใหม่อันนี้คือเราจะต้อนรับน้องใหม่ใช่ไหม
ใช่พี่
โอเค
ไป โอเคพี่เอ็มโอเคนะโอเค
ได้เดี๋ยวพี่โทรไปโอเค
เดี๋ยวพี่โทรเลยนะ
ก็อย่าให้มันรู้แล้วกันเนียนๆหน่อย
โอเคโอเค
ฮัลโหลพี่
เฮ้ยบิวไอ
ครับพี่
คลิปที่ TikTok อ่ะที่พี่ฝากให้ใส่ไอซับเพิ่มอ่ะเป็นไงมั่ง
ใส่ไปแล้วพี่
ใส่แล้วเหรอ
ใช่ใช่
เห็นรักบอกเองเอาพระอะไรไหมพี่ดูป่าวะ
อ๋อ มีมาเอาฟ้ามาอยู่พี่เอามาเต็มเลยแต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันมีแท้บ้างหรือเปล่าไง
เอามาดูไหม
ใช่ พี่
เอามาดูไหมเผื่อเดี๋ยวพี่ดูให้พอดีพี่ว่าง
โอเค อยู่ข้างล่างใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาลงไปให้กันได้
เอามาดูห้องพี่นะโอเคหวัดดี
โอเคครับพี่
ครับครับ พ่อเล่นพระเหรอฮะ
มาไม่เชิงเล่นนะพี่แต่แบบเวลาเจ้านายพ่อให้มาก็เก็บไว้อะไรเงี้ย
แล้วนี่คือพ่อเขาให้เองเลย
ให้พ่อเขาก็เลยแบบลองเอามาให้ดูว่ามันมีแท้
เอางี้ถ้าแท้ขายได้ดิ
ขายได้เหรอก็ผมก็ไม่รู้เลยพี่ผมอยากเอามาให้ดูก่อนว่ามันแท้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เดี๋ยวดูให้ เฮ้ยโอ้โหทีเด็ดเยอะเหมือนกันนี่หว่าเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเว้ยแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มา จะบอกว่า แกล้งมันคนเดียวแกล้งไม่ได้ต้องหาเพื่อนวะ เม้งไอพี ไปช่วยกันหน่อย
ครับอาจารย์
อันนี้มานี่คือนี้ คือไอ้กินข้าวอยู่นะ ทีมงาน คือนี้เอางี้ ไอ้บิวมันเอาพระมา แล้วคราวเนี้ยพระที่มันมีอยู่ ไม่รู้แท้หรือเปล่า แต่ว่าไอ้น้องบอกว่าให้แกล้งหน่อยคือให้เหมือนซื้อแบบจะซื้อพระมันอะไปช่วยกันหน่อยไหมมันจะได้สมจริง
จัดไปอาจารย์
เอาไหม
เรื่องแกล้งขอไว้ใจพี่เม้งเลย
ฮะ เมื่อกี้ลองคุยดูมีหลวงพ่อเงินอยู่องค์นึง ไอ้นี่หลวงพ่อเงินนี่หว่าแล้วเม้งก็บอกว่า เฮ้ยไอ้บิวองค์นี้ถ้าแท้ต้องมี 2-3 ล้านเลยนะ
อ่ะ
แล้วพีบอกโหมีหลวงปู่ทวดด้วยเหรอนี่มันเนื้อว่าน2497นี่องค์เป็นล้านเหมือนกันนะเนี่ย บิวเอามาจากไหนอะอะไรเงี้ยเอาไหม
จ้ะ
เข้าไปดิ เอาตามนี้นะแล้วก็บอกแล้วลองต่อรองครับลองซื้อกันดูแล้วให้มันเหลืออยู่ประมาณแบบตัวเลขแบบไม่ต้องเยอะมากนะ ไป มาช่วยกันดูเฮ้ยลองดูมีทีเด็ดไหม พ่อทำงานที่ไหน
พ่อทำงาน กับสสท่านหนึ่ง
อุ้ย ก็น่าจะมีโอกาสได้พระดีๆเยอะ
พี่เม้ง
อืม อะไรอะยาเบาหวานเหรอ
ไม่ใช่พี่
ทำเบาหวาน
อ๋อ
เฮ้ยนี่พ่อเงินนี่หว่า
ห้องเงิน
เฮ้ยเดี๋ยวดูดิ เฮ้ยไอบิวองค์นี้แท้ พ่อปล่อยเหรอวะ
แท้มันองค์เป็นล้านเลยนะห้องเงินน่ะ
ไอ้บ้าพ่อเงินต้องมี3 ล้าน
ปู่ทวด
เล่นเป็นล้านเลย
เนื้อว่านนะพี่เม้ง
เล่นเป็น
497เล่นกันแพงนะเนี่ย
ถ้าเป็นเนื้อว่าน2497ก็มีราคาองค์หนึ่งก็พี่ว่าต้องมีหลายๆแสนเนี่ยสวยๆก็เป็นล้าน พ่อปล่อยไหม ฮะ เฮ้ยมันขายได้นะ
ขายได้เลยแท้เหรอพี่สรุปแท้ใช่ไหมเนี่ยจริงเหรอ
เฮ้ยจริงๆเอ้า ไอ้บ้า
ครับนี่
พี่มาพูดเล่นเรื่องเงินกับมึงได้ไงเรา แกะดูก่อนเดี๋ยวไปหาลูกค้าก่อนแป๊บนึง
อย่างลิขิตพระแท้ช่วยคุณได้ใช่ไหมพี่เม้ง
ใช่ ใครจะรู้ว่ามีของดีอยู่ในบ้าน
A few moments later.
ไอ้บิวมึงขายเปล่า เอางี้ดีกว่ากองเนี่ยพี่ให้มึงล้านหนึ่งจบเลย เอาไหม
ล้านหนึ่งจบเลยเหรอพี่
เอาไหม ไม่ต้องแกะแล้วเม้งเก็บเลย เก็บเลยนั้นเก็บก่อนเอากล่องนี้เก็บไว้อ่ะขึ้นไปตัวเปล่าเลยหรือยังไงกลับไปคิดก่อนก็ได้
เฮ้ย มาวันหน้าไม่มีแล้วราคาเนี้ย
กดดันเนาะ ไปขายไม่เคยปล่อยเช่าด้วยผมขอเอากลับไปคิด สักแป๊บหนึ่งได้ไหมพี่
อ่ะคิดแป๊บนึงได้ถ้าข้ามวันนี้ไม่ซื้อแล้วนะเว้ย อ่ะเม้งใส่ไปคืนไป คืนกลับไป
คิดไวๆนะ
คิดไว
นานราคาเปลี่ยนนะ ไม่ใช่
ขึ้นหรือลง
ลงนี่ลงนี่
อ่ะลองดูเอากลับไปคิดเดี๋ยว ให้บิวจะได้มีเวลาคิดด้วย พี่ปล่อยแล้วเงินล้าน
ล้านเลย
ไปตั้งแต่50,000
ปล่อยได้
50,000
พี่ก็พูดไป ไอ้แล้วคลิป TikTok เสร็จยังวะ
เสร็จแล้วพี่
เออใส่ซับให้พี่ด้วยนะอ่ะเร็วๆคิดดิเร็วๆนะเว้ยมันไม่ซื้อนะมึง เออโอเค thank you ขอบใจมาก
เฮ้ยพี่ว่ามันจะได้ป่าวะพี่มาแล้วมาแล้วพี่
ไอ้เหี้ย
อะไร
พี่ให้พากู
ทำไม
พี่เขาบอกว่าบทเนี่ยเขาให้ล้านหนึ่ง
ใช่เหรอ
จริง
เอาดี
มาดูดิพี่มาดูพาดิมีอะไรบ้างไหม
ไม่รู้
เนี่ยเขาบอกองเนี้ยเล่นกันเป็นล้าน
ใช่เหรอ
หลวงพ่อเงินเหรอ
แล้ว
ใช่ปะ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
โอ้พี่เป็นล้านเลยเหรอ
ตัวบอกพ่อ
เอาดีบอกพ่อเออว่าใจเย็นก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยบอก
หลวงพ่อ พระที่เอามาให้ดูอ่ะ ให้เรียนเขาดูแล้ว เขาบอกว่าหมดเนี่ยเขา ขอล้านหนึ่ง โอเคป่ะ แต่แล้ว ที่บ้านมีใครใช่ไหม โอเค เดี๋ยวลองมาให้เขาดูอีก ได้โอเคเนี่ยล้านหนึ่งเดี๋ยว บอกเขาขอเพิ่มมาคิดก่อนแล้วเดี๋ยวลงไปบอกเขาอีกทีนึง โอเค นี่นะ
มึงบอกพ่อเลยเหรอ
เออดิเนี่ยต้องบอก
ยังปล่อยปะ
ฮะ
ปล่อยปะ
ปล่อยดิเนี่ยได้ปล่อยแต่แสนแล้วกูอ่ะ
ใช่เหรอได้โยงอ่ะ
ก็หมดนี่ไงเขาหมดนี่เลย
เข้าร้านนึงเลยเหรอ
ล้านหนึ่งเลยหมดเนี่ยดีใจปะ
เดี๋ยวแบงค์ปะ สักแสนนะเพื่อนเลิฟ
เอาเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวมึงอ่ะ10 บาทเอ้ยร้อยหนึ่ง
เฮ้ยได้
เฮียได้ล้านเลยพี่พลอยพี่พลอยอยู่ได้ล้านนึงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเลี้ยงทั้งออฟฟิศเลย
แล้วออกปะออกปะ
หมื่นหนึ่ง
แล้วออกจากงานนะเหมือนที่คุยไว้
ไม่ออกไม่ออกไม่ออกทำต่อกูต้องไลน์บอกพี่เขาปะหรือว่าต้องลงไปหา
เรื่องไลน์บอกพี่เขาก่อนว่าเฮ้ย ยังไม่ต้องบอกก็ได้ว่า เฮ้ยพี่เอ็ม ไอเด็กมันโทรหาพ่อพี่
เหรอ
ใช่
บอกว่าอะไร
มันบอกพ่อว่าพระขายเป็นล้าน
แล้วพ่อมันขายไหม
ขายพี่เป็นเรื่องเลยทีนี้
ตายแล้ว ซวยแล้วเดี๋ยวต้องพี่บอกมันกัน เฮ้ย
ผมอ้องเลยอ่ะแบบ
พี่บอกแล้วเดี๋ยวมันเอาจริง
เอาไงดีพี่
มันเดินลงมาวะ อ่ะมาละคืองี้ เรื่องอะเห็นไอ้ทอยเนี่ยมันชอบแกล้งคนอื่นพี่ก็เลยว่าจะเอาคืนแต่การเอาคืนครั้งนี้คือไม่ได้แกล้งไงมันนะไอ้ทอยมันสั่งของกับร้านพระอะไรไม่รู้ที่ไหนแล้วเขาก็ส่งมาแต่ว่าดันส่งมาบ้านพี่พี่ก็เลยจะแกล้งโดยที่ว่า จะเอาของที่พี่อยากจะให้มันอยู่แล้วอะยัดใส่ลงไปด้วย ก็คือเป็นพระสักหนึ่งองค์อะแล้วก็จะให้ทอยมันไป ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะมีปฏิกิริยาไงอ่ะเดี๋ยวไปแกล้งมันกันก็คือเป็นเหมือนแผนซ้อนแผนอีกทีนึงมันชอบแกล้งคนอื่นนั้นแกล้งมันกลับมาเอาไป เอ้ยเอากระเป๋าอะ เดี๋ยวเป็นไง นี่ เดี๋ยวฟอร์มว่าเราพกเงินขึ้นไปแล้วก็จะไปให้บิวมันแล้วก็บอกว่าบิวพี่เอาตังค์ให้มึงแล้วนะเว้ย1 ล้านบาทแล้วดูมันจะทำหน้าไงเอาไป นี่มันก็เห็นกล้องเดี๋ยวมันก็เห็นกล้องไม่เป็นไรฮะเดินเข้าไปเลย ไอ้บิว พี่เอาตังค์มาให้มึง ล้านหนึ่งมึงเอาไหม
เอา ไปร้านหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยว
เอา
ทำไมมีกล้องด้วยอ่ะ
อ่ะเอางี้สรุปเลย
ฮะ
พี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่น <laughs> นู่นเลยความคิดไอ้รักเลย
แท้เหรอพี่สรุปแท้ใช่ไหมเนี่ย
พี่มาพูดเล่นเรื่องเงินกับมึงได้ไงเราได้ไงเรากับมึงได้ไงเรา โทรหาพ่อจริงเหรอ
โทรไปแล้วอย่างเงี้ยพ่อบอกจัดเลย
จริงปะ
จริง
ตายแล้วเดี๋ยวพ่อมึงด่าพี่แน่เลยวะ
รู้สึกไงบ้างบิวตอนเมื่อกี้
โหตื่นเต้นอ่ะเงินล้านอยู่ตรงหน้าแล้วอ่ะพี่คิดดูดิ แล้วแบบมาบอกว่าพี่ล้อเล่น
เฮ้ยไม่ใช่ความคิดพี่นะเว้ย
พี่ล้อเล่น
นู่นเลยทั้งทีมงานแม่เดี๋ยวงานเข้าอีก
โอ้ย ไอสัตว์ แล้วบอกกู
ก็มึงบอกกูเองว่าพระเป็นล้านกรอบนี่เป็นแสน
จะเลี้ยงข้าว
แล้วอย่าเพิ่งพัสดุใครไม่รู้อยู่บ้านพี่
ของใครพี่
ไม่รู้
ชื่ออะไรพี่อ่านชื่อ
มีชื่อ
เนี่ยข้างฝั่งนี้ปะ
สุทธิวัฒน์
อ้าวพี่ของผมเอง
เอ้าแล้ว
เออมันอยู่บ้านพี่
พี่แก่แล้วเหรอ
ก็พี่ไม่รู้คิดว่าของใครพี่เลยแกะ
มาแก่แล้ว
ผมก็ว่าอยู่พี่ทำไมมันไม่มาถึงผมแล้วที
ผมว่าพี่
โอเคโอเค
ผมว่าหาตั้งนานผมก็งงๆว่าเฮ้ยทำไม
พระอะไรวะ
ผมเช่าหลวงพ่อกวยเหรอพี่
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง เราอยู่กับพี่พี่สายหลวงปู่โต๊ะนะเว้ย
ผมทำหลวงพ่อกวยด้วยผม
แล้วหลวงปู่โต๊ะอะ
ก็ผมไม่มีเงินผมไม่มีเงิน
เช่าอะไรมา
เช่ารูปเหมือนปี52หรือ56พี่ผมจำไม่ได้แล้ว
จริงๆอ่ะเขาบอกว่าถ้ามีรูปหลวงพ่อกวยเนี่ยก็เหมือนมีแบบ มีท่านติดตัวเลยเหมือนใช้พุทธคุณท่านได้เลยเพราะหลวงพ่อกวยท่านเก่งจริงอ๋อชอบหลวงพ่อกวย
ใช่พี่
เออดีดีดี ก็ส่วนมากทีมงานที่มาทำงานก็จะมีความชื่นชอบพระคล้ายๆผมนะฮะก็จะค่อนข้างที่มีสไตล์
เอ้าเอ้าพี่ ไม่มีหลวงพ่อโต๊ะอ่ะ
อันเนี้ยเขาส่งมาผิดหรือเปล่า
เฮ้ย
อะ
เฮ้ย
ลองเช็คไหมว่าได้สั่งพระอะไรใครไว้หรือเปล่า
ไม่นะ ไม่ผมไม่ได้สั่ง
อันนี้พระอะไร
ปิดตาพี่ปิดตามหาเศรษฐีพี่
อ้าวแล้วพระ
นี่พี่หลวงพ่อกวยผมที่ผมสั่งผมจำได้ผมสั่งสองรูป
อ๋ออันนี้พี่ให้เองแล้วกันพี่ให้เองแล้วกัน
จริงเหรอพี่
เออเอาให้มัน
จริงพี่ขอบคุณครับพี่
เองทำงานอยู่พี่มาก็จะ3 เดือนละก็ฝากด้วยแล้วกันก็อยากจะให้ช่วยทำงานกันต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่กันอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเหมือนกับพี่น้องกันพี่ให้
ครับพี่ ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวพี่เอากล่องขึ้นมาให้ด้วยมีกล่องด้วยโอเคขอบใจมาก
เอา เอาพี่แล้วผมอ่ะ
อ่ะ ฮะ
ผมอ่ะ เอาอะไรมาแล้วผมได้อะไรอ่ะ
ฮะ
ผมไม่ได้เลยเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งอยู่ไปนานๆอยู่ไปเรื่อยๆส่วนโฟกกับกันก็ไม่มีอะไรให้เหมือนกัน
อ๋อ เฉย
เอาไปแล้วนะบ๊ายบาย
เฮ้ยขอบคุณครับพี่
เออ
เฮ้ยโอ้ย